ในยุคที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมทั้งการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ที่ล้วนต้องมีการปรับตัว เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ชัดเจน สื่อดิจิตอลหรือสื่อออนไลน์ รูปแบบต่างๆ จึงถือว่ามีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบัน แต่ก็ยังมีสื่ออีกหนึ่งชนิด ที่มีบทบาทและอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน นั่นคือ สื่อวิทยุนั่นเอง พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาในฐานะเป็นองค์กรที่สนับสนุนส่งเสริม เผยแพร่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและสมาชิก โดยจัดอบรมโครงการผลิตสื่ออย่างสร้างสรรค์ เผยแพร่ธรรมะออนไลน์ สไตล์พุทธสมาคม ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำความรู้ทางด้านการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ และการจัดรายการวิทยุ ผนวกกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ให้สอดคล้องกับสังคมและโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งได้มีการศึกษาดูงานยังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา ที่เผยแพร่ผ่านทางคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบออนไลน์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก วิทยุมจรนครราชสีมา และ YouTube เพื่อให้สมาชิกพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ได้เห็นรูปแบบการจัดรายการสด เทคนิคการบันทึกเสียง รวมทั้งความรู้ในการจัดรายการวิทยุ เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาสู่การปฏิบัติจริง
เสียงพระพุทธศาสนา มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยวันนี้กระผมดอกเตอร์สมศักดิ์ สนพเนา ประธานที่ปรึกษา ชมรมนักบินภูธรนครราชสีมา
ทัส สะ ก็ถือว่าดีมากอย่างโคราชนี่ก็จะมีอยู่อำเภอเมืองนี่ก็มีวัดสุทธจินดา
ครับ
แล้วก็วัดป่าสารวัน
อ๋อ
ก็คือยี่สิบหกสาขา
ให้มาช่วยกิจการคณะสงฆ์โดยการชี้นำความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนา เผยแพร่ธรรมะ แล้วจะได้นำธรรมะไปประพฤติไปปฏิบัติ ก็เลยได้มาจัดสถานีวิทยุทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสองชั่วโมง
สำหรับการเป็นนักจัดรายการวิทยุที่ดีนะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องรู้จักว่าเสียงเราระดับไหน เราควรรักษาเสียงเราด้วยนะครับ และที่สำคัญคือการก่อนที่จะมาจัดรายการวิทยุในแต่ละวันนั้นนะครับ เราไม่ควรนอนดึก แล้วก็ถนอมเสียงให้ดี อีกประการหนึ่งก็คือการหาข้อมูลในการจัดรายการวิทยุ เราต้องรู้ว่าเรื่องที่เราจะจัดนั้นเรื่องอะไร เราต้องเตรียมตัวและหาข้อมูลในการจัดรายการวิทยุ
ไม่ควรไปพูดพาดพิงถึงบุคคลที่สามแล้วก็พูดในสิ่งที่เราตระเตรียมเอาไว้ การจัดรายการเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้ มีทักษะสามมีศิลปะในการพูด เช่นว่าพูดก็พูดดีให้ไม่ติดขัด พูดชัดไม่แคลงใจ พูดได้ไม่เบื่อ พูดเนื้อเนื้ออย่าให้มีน้ำ
เป็นนักจัดรายการก็เหมือนกันนะครับเราต้องเอ่อมีจุดเด่นอะไรดึงออกมาอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมีจุดเด่นเรื่องการแหล่นะครับการใช้เสียงผมก็จะเอาเสียงของผมเนี่ยมาเป็นตัวนำนะครับอย่างเวลาจัดรายการเนี่ยผมก็จะใช้ว่าประนมหัตถ์นมัสการเอิงเออเออเออเอยขึ้นเหนือเสียนเอยต่างทูบเทียนช่างเอยไหวคุณครูคือมีดีอะไรก็ออกมานะครับนะทุกท่านก็มีดีอยู่แล้วนะค้นหาเจอให้เจอนะครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณทีมงานของผู้บริหารพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาครับที่ได้มาศึกษาเยี่ยมชมนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่สถานีของเรานะครับเรียกว่าเป็นรูปธรรมนะมาเห็นบรรยากาศการจัดรายการสดๆก็คงจะเกิดความศรัทธาหรือว่าเกิดความแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยงานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนากันอีกด้านหนึ่งนะครับ
ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้แต่งตั้งให้กับพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมาเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับหลังจากที่เราได้รับภารกิจดังกล่าวมาเราก็จะมีการจัดหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการจัดรายการเพื่อที่จะนำมาเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนามจรนครราชสีมาจึงได้มีการฝึกอบรมให้กับผู้ที่จัดรายการธรรมะของเราขึ้นทำให้การกระจายเสียงหรือว่าการสื่อสารกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
ติดตามพวกเราได้ที่สถานีวิทยุมจรนครราชสีมา
นับว่าพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา มีความพร้อมในภารกิจด้านการส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่พระพุทธศาสนา ควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพของสมาชิก เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยใช้สื่อเป็นตัวเชื่อม สู่ความรักความสมัครสมานสามัคคี ในบวรแห่งร่มเงาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา สืบไป